บรรยากาศที่นครพนมครับ ตอนนี้มาฮอดนครพนมแล้วครับ หลังจากที่ไปสระบุรีเดือนหนึ่งพอดีครับ โอ้ย ก็แม่นใจหลุดใจขาด <laughs> บรรยากาศเป็นคนละอย่างครับ ตอนนี้กำลังจะข้ามไปลาวครับ สำหรับรถคันใหม่ครับ เที่ยวแรกแหกหมาน เดี๋ยวบีบแตรใส่ก่อน เอาสามช่าเลยบ่
มีสามช่าอยู่บ่ล่ะเจ้า
บ่ <laughs> รถจีนบ่มีสามช่า ไปโชคไปหมานเด้อ ไปเมืองลาว ให้ได้ติดมาแบบนี้เด้อ <laughs> พอดี
ให้มันติดมาแบบนี้บ่
พอดีมีผู้สาวไปนำครับ รอบนี้มีไกด์ ไกด์เด้ อ่านดีๆ เด้ <laughs> เพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นครับ ตอนนี้สบายเนาะ ไปมาสะดวกแล้ว ไปมาสะดวกแล้ว เพิ่นสิว่าเฮาบีบแตรไล่เพิ่นได้เด้ <laughs> มันจันบ่ยากครับ เดินทางครับ พาไปชมบรรยากาศ สปป.ลาวครับ กลับมารอบนี้เขาเจ้าดำนาแล้วครับ บ่กล้าจอดลงไปดอก ย้านเขาดึกขี้ตมใส่มันฮ้อน <laughs> อ๋อ ดูกับธรรมชาติบาดนี้ เปลี่ยนครับ 1 เดือน โอ้ มันทุ่งนาเขาเจ้าบาดนี้ เอา เขาเจ้ามีอีหยังอัน กระบุงคืออีหยัง
กระต่า ตาใส่กา
ใส่อีหยังก่อน
ใส่กา
ใส่กา เอา ถ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดมัดบ่
บ่ บ่มัด บางคนก็มัด กายาว
อ๋อ ก็มัด กาสั้น กาส่วนมากมันสิเป็นกาสั้น
แม่น กาสั้น
กาสั้นนี่โลกใส่แต่กระบุงเลย
เออ โลกใส่กระบุง
อ๋อ พอดีมีไกด์ครับมื้อนี้ ให้ไกด์แนะนำสถานที่ แนะนำ สปป.ลาว คนดังใน TikTok อีกคนครับ ชื่อว่าจังได TikTok เจ้า
TikTok บ่
เออ
ชื่อหยังล่ะบัดนี้ ลืมมาชื่อ TikTok แล้ว ดังใหญ่
บรรยากาศที่ สปป.ลาวครับ ตลาดข้างทาง โอ้ ธรรมศาสตร์อย่างงาม เมืองนางเอก นางเอกสิพาซื้อหยัง โอ้ อย่างดีเลย อันนี้เขาถอดรองเท้าเขาอ่ะ
สามถาดเจ้าหนึ่ง สองถาดเจ้าหนึ่ง นั่นเออ มันใจลายปัญหา มันก็อึด
เอา อย่าเอาตรงใดก็เอา มาน้ำเดียวตรงน้อง
มาน้ำเดียว มาน้ำกัน พาส้มสินค้าครับ
อดีตจะให้จังไง
เมืองสินค้าเหรอ
เขียด
เขียด เขียดนี่ยังนี่เพิ่นเอิ้น
เอาเห็ดปวกนี่
ลูกกบ ลูกกบ
เขียดกบ เขาเป็นก้านเอาบ่
เออ ก้านอันนั้นแหละ
อ๋อ นี่ยังนี่ เห็ดปวกยังนี่ คือหน่อยเนี่ย
ปวกจิก
เห็ดปวกจิก เท่าไหร่นี่
ถาด 20 ถาดละ 20
ถาดละ 20 20 พัน โดย
สามถาด
โดยว่าไง นางเอก นางเอก
สามถาด 100 สามถาด 100 เอาคนละสามถาด 100
ก้อยนี่ก้อยนี่นะ
ใส่บ่มีบ่เท่า
ใน บ่มี บ่มี บ่ได้ไปเอามา
อยู่ไสบ้านเตียน บ่ มีแท้บ่ มีเนาะ ตอนนั้นมันอยู่ติดแม่น้ำ ไปอีกครับ ข้างหน้าครับ นางเอกอยากลาบเทา
ไม่ช่วงหามันอ่อนนะไม่มอง
อันจักเทื่ออันเป็น มันเป็นของรัฐบ่มาเฮ็ดให้ศาลาแบบนี้ หรือเฮาเฮ็ดเอง
บ้านเฮ็ดให้ บ้านเฮ็ดเอง
หมู่บ้านเฮ็ดให้
บ้าน
อ๋อ ร่วมกันเฮ็ด
เฮ็ดนั่นแหละ
บ้านนี้ผู้ใดมาขายก็ได้แม่นบ่แบบนี้
ได้
ในคนในหมู่บ้านเฮานี่เนาะ
แม่นแหละ
อ๋อ โอ้ อย่างดีครับ เฮ็ดให้ขายของแคมทาง ป้ายรถเมล์ ตอนนี้อยู่บ้านหลัก 3 ครับ บ้านโพนคำครับ พากันมาเอาซ่า บ้านนางเอก สิไปต้มไก่ใส่ซ่าครับ โอ้ บ่กล้าเข้าไป เพิ่นเข้าไปแล้ว ย้าน มีหมาบ่อะไรคนไหนเนี่ย โอ้ บ่มีคนติ มีแต่ บ่ได้ซ่าเลยบาดนี้
อุ๊ย เกือบไปแล้ว
ไป สร้างมัน
บ่มีละ
โอ้ ธรรมชาติร่มรื่นแฮง ของในหัวในสวนนี่กินได้เบิดเลยตัวนี้
หึ พวกเทียบร้อน
ต้มใส่ใบบักเขียบบ่
เอาใบบักเขียบ
ฮะ
ใบบักเขียบ
เออ ใบบักเขียบ ป๊าด อีแม่ เจ้าคือปลูกบักทุเรียน <laughs> มีบักทุเรียนบ่ตัวนี้ ป๊าด ทุเรียน สปป.ลาวครับ มันครับ บ่มีหนาม เก็บใบมะขามอ่อนอีก เรามา มันส้มบ่ วัตถุดิบการต้มไก่ ใหญ่ปานใดหมู่บ้านนี่
61 หลังคา 51 ครอบครัว
เอ้า จักคนอยู่ประชากร
ประชากรลืมละ
<laughs> แต่ว่าไล่ได้คักปานนั้น 61 หลังคา
เออ 51 ครอบครัว
51 ครอบครัว เอ้า คือว่าจังซั่น
อ่ะ มันมี 61 หลังคาเฮือน
เอ้า ก็บ่ได้อยู่เฮือนละคนติ เฮือนละครอบครัวบ่ โอ้ เฮือนคือจังถิ่มไว้จังซี่ก็มี
เออ คันเฮาลงอันนี้ เฮาขึ้นแล้วก็เขาก็จดเข้าหมู่บ้านหมดแล้ว
อ๋อ 61 หลังคา แต่ว่า 51 ครอบครัว เอ้า เปียก บ่แม่นครอบครัวละหลังตัวนี้ โอ้ บ่แม่นธรรมดาครับ สปป.ลาวนี่ ไป
ปกติหาเฮาจื้อได้ตอนนั้น
เขาครับบาดนี้ แกงไก่ครับ
แกงไก่ แกงหน่อไม้ที่
โอ้ ลูกน้องเป็นจังได๋ ได้มานั่งในเฮือนอยู่พี่น้อง <laughs> พี่น้องทั้งเมีย ดีบัง ดีอย่าง เสียอย่าง เออ
ทุกคนว่าสิจ๊ะ ได้อย่างเสียอย่าง
ว่าลางคนนี่เคยเฮ็ดคลิปมานี่คือว่า เออ โอ้ย ทางคือ ทางเมืองลาวคือทางไปนาเด้บ่เนาะ มันได้อย่างเสียอย่างเด้ เจ้าสังเกตดีๆ เด้อ เจ้าคิดดีๆ เด้อครับเด้อ
มันได้อย่าง
เออ ทางไปนาสมัยแต่ก่อนนี่
คนป่าควายนั่นแหละ ไปตามฮอยควาย
ม่วนบ่ ม่วน
ม่วนไปตามสมัยนั้น เออ
ม่วนไปอีกแบบ หากิน ม่วนไปอีกแบบ หมากอีหยังก็นำ
แซ่บ
ไปนำ
เก็บหมากไม้หมากตอกไปนำป่าเนาะ
หน้าน้ำ หน้าน้ำแกงที่เพิ่นเอิ้นหน้าน้ำแกง
สมัยนั้นเนาะ หน้าน้ำแกง เออ ไปนำฮอยควายงัว
ขึ้นควายไปนาแม่นบ่
เออ
ลอยไปหากิน มันมีบ่ล่ะ บักพริกพวน หมากอีหยังก่อน
หมากพริกพวน หมากติดตั้ง หมากติดต่อนำนั้นแหละ
เออ
หมากไม้นำป่ามันมีได้เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่มีแล้ว เขาเฮ็ดเป็นเจริญแล้ว มันก็คนละอย่างอีก เออ สิมาว่ามันก็
พัฒนาเพิ่นแหละ
การพัฒนามันก็คนละอย่างกัน ได้อย่างเสียอย่าง สำหรับครับผม
เขาเริ่มพัฒนาเฮ็ดใหม่
ก็ชมไว้ครับ ธรรมชาติเมืองลาวจักหน่อยก็สิ
กระจับคันกระจับ
เจริญ ก็สิ มันก็สิ
เสียตุละได้
เออ เอาแบบคนละอย่างซะครับ มาความแบบรวดเร็ว ตอนนั้นก็ไปเมืองไทย ถ้าแม่นเอากลับไปนำชมธรรมชาติ ไปนำกันอยู่นี่ล่ะ สปป.ลาว สำหรับครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก่อน คลิปนี้บ่สะดวก นางเอกมานำ นางเอก <laughs> ซ้อบ่อย่างอื่น ครับผม สวัสดีครับ